ผงกหน้าเข้าไปอยู่เฉยๆ F อ่ะลองทำสิ
F.
ใกล้ปากอีก
F R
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 Sheep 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 Sheep.
เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยคุณครูเนี่ยอาจที่สอนในชั้นประถมเนี่ยจะต้องสอนในทุกวิชา เพราะฉะนั้นบางโรงเรียนอาจจะไม่มีครูที่จบมาทางด้านเอกการสอนภาษาอังกฤษโดยตรง ก็เลยมันจะเป็นปัญหาทางด้านนี้นะคะ คือสอนตามที่โดย sense ของตัวเองมากกว่าจะใช้หลักการของการสอนภาษาอังกฤษที่แท้จริง ปัญหามันก็เลยเกิดทับถมมานะทำให้แก้ไขยากเรื่องของการออกเสียงนะคะ Please look at the picture. What's this? Can you remember this? What's this? Again. What's this? Van. What's this?
Red.
Is a van. Repeat after me. Is a van.
Van.
Is a van. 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 โอเค โอเค เพราะว่าหลักของการสอนเรื่องของคำเนี่ยนะคะ มันจะต้องเป็นmeaning sound แล้วก็ form meaning ก็คือความหมาย เราจะต้องเริ่มด้วยความหมายก่อนนะคะ คือการให้นักเรียนดูรูปภาพ พอ sound ก็คือสอนเสียง เห็นรูปสอนเสียง แล้วก็ถึงจะเห็นคำทีหลัง เนี่ยค่ะ นี่คือหลักของการสอน methodology ของเรื่องของการสอนคำศัพท์ค่ะ What's this? Sheep. What's this? Sheep. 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 นักเรียนบางคนออกเสียงถูก นักเรียนบางคนออกเสียงผิด แต่ถ้าออกเสียงผิดไปเลยความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำที่เรียนผิดเมื่อกี้ก่อนคำแรกเลยนะคะ Start with V นะ start with V เริ่มต้นเนี่ยนะคะ เราก็ต้องออกเสียง letter ให้ถูกต้องก่อนนะคะเปรียบเทียบเสียงที่มัน similar ที่มันคล้ายคลึงกัน แต่เน้นให้นักเรียนเห็นถึงความแตกต่างของตัวนั้นๆ The first letter is V นะคะ ตัวแรกคือตัว V นักเรียนก็มักจะสับสน วิธีการออกเสียงนะครูจะบอกให้นักเรียนเอาริมฝีปากนะมาใกล้กับฟันเอาปฏิบัติไปห้องนี้ครูบอกเลยนะริมฝีปากใกล้กับฟัน แล้วก็พ่นลมออกมาระหว่างช่องแคบนั้น แต่มันจะเป็นเสียงก้องนะ จะออกว่า วอ้าวลองทำสิคะ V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  บางคนบอกว่า V มันคนละความหมายนะ เด็กครูจะบอกให้ว่ามันต่างกันอย่างไรนะคะอ้าวคราวนี้นักเรียนลองเอามือ อังที่ปากแล้วออกเสียงนะแล้วบอกครูว่านักเรียนสังเกตเห็นอะไร V V V มีอะไรเกิดขึ้นไหม มีลม บางคนเนี่ยเขาก็จะเกิดความอายในการที่จะต้องเน้นริมฝีปากห่อลิ้นหรือว่ากระดกลิ้นนะคะ ครูก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะถ้าจะฝึกให้มันเป็นธรรมชาติ โดยที่เขาจะมีสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้เราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราเช็คลมได้เนี่ยนะมันก็จะเป็นการดี ก็เริ่มจากใช้มือก่อนนะคะ ใช้มือทีนี้มีอีกตัวหนึ่งที่มันคล้ายกันมากเลยนักเรียนก็จะสับสนนะคะดูซิตัวอะไรนักเรียนทายซิว่าตัวอะไรอ้าว อ้าว start with F F วิธีการออกเสียง F ก็คือเอาริมฝีปากลากไปชิดกับฟันบน แล้วพ่นลมออกมาทีนี้มันจะมีลมออกมาจริง ๆ เลย F ทีนี้ทดสอบอีกแบบหนึ่งก็ได้ ถ้านักเรียนไม่ใช้มือนะคะ เราเอากระดาษมาหนึ่งแผ่นครูจะออกเสียงตัวแรกนะคะตัว V V V เห็นไหมคะ กระดาษกระเทือนไหม V V แสดงว่ามันมีลมออกมาไหม เพราะมันเป็นเสียงก้อง เอามาอีกทีนะทีนี้ครูดูทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเรียนดูนะคะ ดูนะ F F F กระดาษกระเทือนไหม กระดาษไหวไหม เอาอีกครั้งหนึ่ง F F F เอานะคะคำแรก van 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 แล้วทีนี้เราเปลี่ยน the first letter เป็น F ออกเสียงใหม่ว่า fan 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 จาก letter แล้วก็ไป words แล้วนะคะ เราก็ต้องลงไปในรูปของประโยค เพราะฉะนั้นเหมือนกับการคำเนี่ย ถ้านักเรียนรู้คำศัพท์เนี่ย แต่ถ้าไม่ได้ใช้ให้เป็นประโยคเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าจะต้องใช้คำศัพท์ตรงนั้นเมื่อไหร่ part of speech ของมันจะอยู่ตรงไหน เขายังมีเสียง final sound ที่มันจะต้องลงท้ายด้วย ซึ่งครูก็จะไม่ปล่อยปละละเลยตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ฝึกไปพร้อมๆกันด้วยเลย The van runs very fast. The van runs very fast. อย่าลืม final sound นะคะ เสียงท้าย fast. The van runs very fast. The van runs very fast. Run. Run. โอเคนะคะ สำหรับตัว L กับตัว R เนี่ยมันเป็นปัญหาสำคัญมากเลย เพราะว่านักเรียนเนี่ยมักจะไปเปรียบเทียบนะคะตัว L เนี่ยนักเรียนมักจะไปเปรียบเทียบกับเป็นตัวลอลิง แล้วก็ตัว R เนี่ยนักเรียนจะไปเปรียบเทียบกับเป็นรอเรือ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเสียงในภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยไม่สามารถจะเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะมันเป็น sound แหล่งกำเนิดเสียงอะไรมันคนละแบบหมดเลยนะคะ Lice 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 แต่คำนี้สิ นอกนั้นสะกดเหมือนกันหมด ต่างกันที่ตัวอะไร เริ่มต้นใช่ไหมคะ ขึ้นต้นด้วยตัว R ทีนี้วิธีการออกเสียงตัว R ก็คือให้นักเรียนม้วนลิ้นขึ้นไปแล้วก็ห่อปาก ม้วนลิ้น แล้วห่อปาก R R ใช่ไหมคะทำสิคะ R เราจะเอามือกำกับไว้ที่ตรงนี้ เราจะได้ไม่ R เอาไว้อย่างนี้นะ ก็เป็น R R R The farmers plant rice อ่านสิ The farmers plant rice เสียงของ ch กับ sh เนี่ย เป็นปัญหาไม่ใช่เฉพาะเด็กเท่านั้นนะคะ แม้แต่ผู้ใหญ่เองเนี่ย เราก็ยังออกเสียงยาก C H เอาใหม่ C start ด้วย C H ตัวนี้ start ด้วย S H แล้วเนี่ยดูตัวแรก ตัวแรกตัวนี้ แล้วเนี่ยดูรูปปากนะ จะออกเป็น ที่ครูทำมืออย่างนี้หมายความว่าไง เราจะดึงรูปปากออกมาข้างๆ ใช่ไหมคะ เอาเสียงใหม่ อ้าว นี่คือตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้นะ คุณครูจะออกเป็น ครูจะห่อปากใช่ไหมคะ แล้วพ่นลมยาวออกมาในระหว่างช่องที่มันแคบๆที่ปากเราใช่ไหมเอาออกใหม่ ตัวนี้นะคะ ออกใหม่ เรามาออกเป็นคำนะคะว่าตัวนี้เสียง e คือเสียงสั้นออกใหม่ ชิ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 ถึงนี้เป็น S A แล้วออกเสียงเป็น ship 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 แรกๆเนี่ยเด็กเขาก็จะอ่านยากมาก ครูถึงต้องฝึกโดยใช้ tongue twister เข้ามาช่วย เพื่อให้เขาออกเสียงได้คล่องขึ้น She sells seashells on the seashore. She sells seashells no more.
She sells seashells on the seashore. She sells seashells no more.
Shell.
Shell. Shell.
เมื่อเราพบว่าเด็กออกเสียงผิดเราก็จะแก้ไขโดยทันที มันจะมีขั้นตอนการสอนของมันเรื่องของ communicative approach นะคะ มันจะมีในขั้นของ presentation เนี่ย ซึ่งขั้นเนี่ยเราจะผ่านไม่ได้เลยถ้าเด็กผิด เพราะมันจะเน้นเรื่องของ accuracy ความถูกต้อง เพราะฉะนั้นทันทีที่เราพบว่าเด็กออกเสียงผิดเนี่ย เราก็จะต้องแก้ไขทันที
She sells seashells
She sells seashells on the seashore.
on the seashore.
Good. ต่อไป
She sells seashells no more.
ผมมีความหนักใจเรื่องการอ่านภาษาอังกฤษเวลาครูเขาให้อ่าน อ่านผิดๆถูกๆครับ อย่างเช่นคำว่า S ผมอ่านว่า S หรือ H นี่แหละครับ ครูก็เลยบอกว่าให้ลองทำมืออย่างนี้ดู แล้วก็ผมก็ลองทำดูนะ S S S จนอ่านได้ครับ
เอานะ A
A
ทีนี้ต่อกันนะครับ เสียงฟังครูนะ A
H
ฟังดูมือครูนะ สัญญาณสั้นยาวให้อยู่ที่มือครูนะคะ เอาใหม่ A
H H H H
เห็นไหมออกเสียงใหม่นี่ H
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 H.
Good, excellent เก่งมาก
สำหรับการสอนของท่านอาจารย์ปทุมพรเนี่ยนะครับก็เรียกว่าน่าสนใจ เพราะว่าอาจารย์จะใช้เทคนิคต่างๆเข้ามาช่วยเพื่อทำให้การสอนการออกเสียงในภาษาอังกฤษเนี่ยซึ่งค่อนข้างจะเป็นเรื่องยาก แล้วก็เป็นเรื่องที่แม้แต่ครู จะจบเอกภาษาอังกฤษหรือไม่ได้จบมาก็ตามเนี่ยก็มีปัญหาขึ้นได้ เรื่องของการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยต้องพิถีพิถัน แล้วก็ต้องมีการหมั่นฝึกอยู่เสมอนะครับ เทคนิคที่อาจารย์ได้นำเอามาใช้ แล้วก็ได้ทดลองกับลูกศิษย์ซึ่งเป็นเด็กชั้นป .6 ดังนั้นการเรียนการออกเสียงเนี่ยถ้าทำให้ดีที่สุดก็ก่อนช่วง puberty period ก็คือก่อนที่เด็ก จะเปลี่ยนเป็นเด็กจะเป็นนายหรือนางสาวพอเริ่มช่วงนี้เข้าสู่วัยหนุ่มสาวอวัยวะในการออกเสียงมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ดังนั้นการออกเสียงบางเสียงที่มันเป็นปัญหาก็อาจจะทำได้ไม่ดี
นักเรียนเนี่ยเมื่อเขารู้จักอ่านคำอ่านประโยคได้ถูกต้อง pronounce คำพวกนั้นถูกต้องแล้ว ทีนี้ถ้าการอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยหรือพูดภาษาอังกฤษให้เพราะมันจะต้องมี intonation มีการเสียงเสียงสูงเสียงต่ำมีการ linking sound เชื่อมคำนะคะให้มันเป็นธรรมชาตินะคะนักเรียนดู สังเกตที่ตัว the last letter ของคำแรกกับตัวขึ้นต้น the first letter ของ second words นักเรียนสังเกตเห็นยังไงคะ อันนี้มีตัวอะไร มีตัว S กับ A N กับ A N กับ O T กับ O คำที่ตัว the first letter ของ second word เนี่ย มันขึ้นต้นด้วยอะไรหมดเลย A A O O E O N A ขึ้นต้นด้วยอะไรหมด สระ vowel sound ใช่ไหมคะ vowels ใช่ไหมคือเสียงสระ ตัวหน้าจะเป็น consonant เป็นพยัญชนะต้น เพราะนั้นเวลาออกเสียงนี่ เสียงมันจะเชื่อมกันนะเนี่ยลองออกซิอันนี้อ่านว่าน่าจะอ่านว่าอะไร is a เอาใหม่นะคะ is a ไม่อ่านว่า is a นะคะ is a is a แล้วคำนี้อ่านว่า away แต่ไม่อ่านว่า run away อ่านว่า run away run นั่นเลยอย่าลืมเสียง r r run away run away run away Turn off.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  ไม่อ่านว่า turn off นะไม่อ่านว่า turn off อ่านว่า turn off. Turn off. Turn off. Is a run away. Run away. Turn off. Turn off. Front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  off. Weekend. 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 Lots of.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  Look around. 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 นะคะ บางครั้งในประโยคเนี่ยจะมีทั้งต้องใช้เน้น final sound มี linking sound ด้วยนะ เพราะนั้นประโยคมันจะยาว บางทีถ้าเขาใจจดจ่ออยู่ที่ตัวการออกเสียงตัวของคำแต่ละคำเนี่ยมากเกินไปเนี่ยเขาก็จะไม่จำอ่านไม่ได้ทุกคำ เพราะฉะนั้นครูก็เลยใช้เทคนิคของ back chaining เข้ามาก็คืออ่านย้อนกลับหลัง Alive. Alive. Arrive. They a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 rrive. When they arrive.
Weekend. Weekend. This weekend.
This weekend.
On this weekend.
On this weekend.
Recycle.
Recycle.
Front of the room.
Front of the room.
The teacher stand at the front of the room.
The teacher stand at the front of the room. Oh, excellent. เก่งมากเลยนะ โอ้วันหลังนี่มาช่วยคุณครูได้แล้วเนี่ย โอ้โห เก่งมากนะเรียนห้องนี้ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยคุณครูที่จะไม่กล้าออกเสียงเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือฟังเพลงภาษาอังกฤษนะคะ เพลงที่เราชอบสไตล์ที่เราชอบนะคะแล้วเราก็พยายามหาเนื้อเพลงมาดูซิว่าเสียงที่เขาออกเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเราก็ออกเสียงตามร้องตามนะคะ พอเราร้องตามเนี่ยในเพลงภาษาอังกฤษทุกเพลงเนี่ยมันจะมี linking sound มีอะไรอยู่ครบทุกอย่างแล้ว final sound เนี่ยเราฝึกเลียนแบบให้เหมือน เขาก็บอกว่าถ้าเรา dash จริตเนี่ยเราก็จะพูดภาษาอังกฤษได้ดี แต่ไม่ใช่ดัดจริตนะคะไม่ได้ดัดให้มันแต่ว่า dash จริตด้านของเสียง ให้มันเป็นเหมือนกับเจ้าของภาษาเนี่ยมันก็จะช่วยได้